สวัสดีคร
สวัสดัี
บ
น้องเป็นไงบ้างชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะ
ผมชื่อภคินคงศรีนาถครับชื่อเล่นชื่อแซมครับอยู่สี่ทับหกเลขที่ห้าครับแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อศักดิ์ชัยเมนสกา ชื่อเล่นชื่อแสบนะแล้วก็ตอนเรียนอยู่เป็นเป็นมศห้ารุ่นสุดท้ายแล้วก็มีปเจ็ดด้วยนะ
ครับ
เออเลขประจำตัวสองห้าสามหกศูนย์
โอ้
นะมีอะไรจะถามพี่ไหม
เอาผมอยากรู้ว่าสมัยพี่เนี่ยพี่ได้ ค่าขนมมาโรงเรียนเท่าไหร่ครับคือตอนนี้ของผมได้อาทิตย์ละห้าร้อยครับพี่
โอ้เยอะมากเลยนะ ของพี่แต่ก่อนได้แค่วันละสิบห้าบาทหรือไงเนี่ยแล้วต้องไปเขียนรายงานว่ามีค่าขนมค่าน้ำอัดลมค่าอะไรต่างๆให้พ่อด้วยนะ
อ๋อ
ค่าไหนไม่จำเป็นเขาจะตัดทิ้งเลยนะอย่างค่าน้ำอัดลมเนี่ยเขาบอกกินน้ำเปล่าใช่ไหม ก็ตัดทิ้งตัดไปตัดมาเหลือประมาณสิบห้าบาท ทีก็เล่นพนันกับเพื่อนๆ บางทีโดนกินเงินหมดกลับบ้านไม่มีค่ารถเมล์กลับบ้านบ้านพี่อยู่แถวสำเพ็งอ่ะวันไหนไม่เล่นบอลก็เดินกลับบ้านก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อ <laughs> โอ
ถ้าวันไหนเล่นบอล้เหนื่อยๆก็ไม่มีเงินก็ขึ้นรถเมล์ถ้าอาศัยดูว่ากระเป๋ารถเมล์อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ถ้ากระเป๋ารถเมล์อยู่ข้างหน้าเราก็ขึ้นข้างหลัง แล้วถ้าเกิดว่าพอเขาเดินมาจะเก็บเงินเราก็บอกขอลงป้ายหน้า
อ๋อ
แล้วก็ลงไปก็ขึ้นอย่างเงี้ยไปจนถึงบ้านเลย
เอาพี่
ก็ ประมาณนี้แหละเออเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะ
มีเทคนิคนิดนึง อ๋อ <laughs>
<laughs>